Xây bản tí đồ đồ việc
นี่แหวน
bơm ban tiền được cái nào.
วันที่สองนะคะ ทุกคน โอ้ หมดแล้วบอก
เออ
เนี่ยยังปะเนี่ย
ทั่วไป
บักผีปวนซุกๆจ้ะ
นาโจรปนานี่โอ้ยโยนพักซี่เจ็บปรับได้ละตัวเปียกปะดา ทำเจ้าเดี๋ยวตัวเปียก
เจอแล้วค่ะ
โอ้นี่
นี่เมียน่ะขนองแอลอะไรยาย
ใช่ใช่สวยมาก
สวยมากเลยขนองแอล มาอีกแล้วค่ะ มากันหลายคนเลย โอ้หมดจัง เห็ดทานค่ะ สองดอก อย่าแย่งกันนะ อย่าแย่งกันโอ้ยดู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 บรรยากาศเก็บเห็ดทุกคนสนุกสนานมากเลย เอออย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน เก็บด้วยกันเก็บด้วยกัน <laughs> ให้ถ่ายรูปก่อนอย่าเพิ่งเก็บ ดูสองตะกร้าในตะกร้าเห็ดหน่อย
ไม่มี
นี่
อันนี้ไม่มีหรอก
อุ้ยไม่มีจะได้ล่ะนี่ได้กันเต็มเลย
ของไทยไทยอันตัวไหนอันบ้านเสิร์ชไอ้
นี่ หัวยายมึง
nó có bạn đâu thế còn thà việc có nó trong khi cỡ luôn đấy đây
โอ
เฮ้ยยายก็ได้เฮ้ยยาย
้ยายก็เต็มกระตาแล้วนะ โอ้
Ờ rồi ký bàn thả.
โอ้ นี่ก็ได้อยู่พอแกง
Ờ
นู่นยายอีกหลายคนเลย
เราไม่เคยแก่งดอกมีแต่คนขาย
บอก ยายสาดูหน่อย
นี่อาไปเดินหอกเสียมันอยู่ในเจียงไอ้ไอ้โอ้ข้างยันแจ้เอง
ไหนยายดูหน่อย ได้เยอะไหม
này này
โอ้ยายก็ได้
เฮ้ยก็แม่ตุ้ย
ไม่ได้แล้ว
ได้ทุกคนเลย
ยังมันมุ้ยนางกะเอล
ลุงนากับแม่อาตุ้ย
โอ้ยโอ้ยกี่เบหิวะทม
อืม
นี่ หน่วยกี่โต๊ะข้างหน่วย สวย ดอกสวยสวยเออท่วมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน แป๊บหนึ่ง นี่เจอยายในป่า ยายมาก่อนแต่เช้ามืดเลยโอ้โห เห็ดน้ำหมัก
ขามือดีแล้ว
เห็ดน้ำหมัก
แล้วหกโมงเลยเจ๊งว่ะ
<laughs> ยายได้เยอะมากเลยดูของเราได้นิดนึง ได้นิดเดียวแบ่งมาใส่คู่ถังเลยแบ่งมา <laughs> เยอะมากเลย ย่าแย่งกับกิ๊กกือ ขอนะ ขอบคุณนะคะกิ๊กกือ เพิ่งเห็ดขมนะคะ เห็ดยูคาขม ดอกใหญ่ๆเอาตัดขาไว้ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยว เห็ดแป้งเห็ดแป้ง
มีอันเดียว
มีอันเดียว
ดูซิกายดูซิเผื่อมันมีอีก
กายดูกายดู
กายดูซิ
ตรงเนี้ยมันเยอะอยู่
นู่นแม่เบียกลัวเขาโทรแล้วมั้ง
ไม่ได้บอกเขาหรอมา
ก็เขาก็อยู่นะ อ่าไหนล่ะ เจ๊เอาไหนนี่นี่
ฉันเห็น ฉันเห็น
ดูอีกเผื่อมี เองก็เรียกชื่อไม่ถูกว่ามันชื่ออะไร
นู่นนู่นนู่น
ไหนล่ะ
กลัวเขาเก็บ
เก็บก่อนเลยอย่าเพิ่งถ่ายรูปไปถ่ายในตะกร้าเอาจริง
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไอโซ
โอ้